นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นั้นวันนี้พวกเราได้ มารวมกันทำบุญ ถวายพระ ทำกิจกรรมทางด้านพุทธศาสนา เริ่มตั้งแต่รับศีล ถวายทาน มีทานศีลภาวนาอันนี้แหละ เป็นกิจกรรม เป็นกิจวัตร ของชาวพุทธของพวกเรา ที่ ดำเนินมาตามแนวทาง ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ พระพุทธองค์ได้วางเอาไว้ให้พวกเราได้ดำเนินตามเพราะ ทางนี้เป็นทางเกิดขึ้น แห่งบุญ ซึ่ง พวก เราชาวพุทธต้องการบุญต้องการกุศล ก็ดำเนินไปตามแนวทางที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี่วางเอาไว้ การดำเนินไปให้ถูก ทางนี่แหละจึงชื่อว่า จะเกิดขึ้นมา ซึ่งบุญ จึงพวกเราต้องการบุญ กุศล นั้นบุญกุศลจะเกิดขึ้นมาได้ ก็อยู่ที่ ตัวของพวกเราทุกคนนี่แหละที่จะทำให้เกิด ทุกอย่าง ต้อง จะเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยการ กระทำของพวกเรา แล้วพวกเราต้องการ จะให้เกิดอะไรขึ้นในตัวของพวกเรา พวกเราก็ทำเอา เกิดบุญเกิดกุศล เกิดจากการกระทำทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่เรา ไม่ต้องการ คือความทุกข์ ความเดือดร้อน ความ วุ่นวายเหล่านี้พวกเราไม่ต้องการ แต่มันก็เกิดขึ้นมา แต่ว่า เราไม่ต้องการแต่ว่าการกระทำของเรา เราห้ามสิ่งที่ เราไม่ต้องการนั้นไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ต้องการมันจึงเกิดขึ้นมา กับพวกเรา จนได้ นั้นการระวังกายระวังวาจาระวังใจของเรานี่ ไม่ให้ไปทำ สิ่งที่มัน จะพาให้เกิดทุกข์เกิด ความเดือดร้อนวุ่นวายนี่ มันเป็นสิ่งสำคัญ เราควรห้าม <coughs> ให้กายของเราทำแต่สิ่งที่ดี วาจาของเราพูด แต่สิ่งที่มันถูกต้องตรง ตามความเป็นจริงตรงต่อความจริง ไม่คลาดเคลื่อนจากความจริง นี่แหละ อีกว่า ตื่นเช้าขึ้นมาก็ให้ทำความดี ทั้งวันให้ทำแต่ความดี ให้กายของเรานี่ทำแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่มันไม่ดีไม่ต้องไปทำ นั่นแหละ ที่จะเป็น ทางเกิดขึ้นความ แห่งความสุขความสงบความร่มเย็น แก่ตัวของบุคคลผู้ทำความดีอยู่ตลอดวันตลอดเวลา ใจของเราก็เหมือนกัน เราพยายาม คิดตั้งแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปคิด นั่นแหละคำว่าดีหรือไม่ดี ทุกคนก็ควรจะรู้ว่า อะไรมันเป็นสิ่งที่ดี ดี ที่มันดีถูกต้องตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่จึงชื่อว่าดี ทำแล้ว ไม่ใช่ว่า ดี ตามความ ชอบของเรา บางคนก็ชอบอย่างนั้นก็ว่าดีชอบอย่างนี้ก็ว่าดีฉะนั้น โลกอันนี้ คนชั่วไม่มี มีแต่คนดีเต็มโลกคนไหนก็ว่า เราเป็นคนดี คนนั้นก็ว่าเราเป็นคนดี คนที่เขาคิดไม่ดี คนที่เขาไปลักเขาไปขโมยคนเขากินเหล้าเมา ลาฆ่า สัตว์ตัดชีวิตเหล่านั้นเขาก็ว่าเขาดี ดังนั้นจึงเรียกว่าคนชั่วไม่ดีคนชั่วไม่มี คนดีมีเต็มโลกเลย เพราะ มีแต่คนดี เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่นอย่างนี้เรียกว่า มีแต่คน ดีเต็มโลก ดี สำหรับตัวเอง มันจะถูกทำหรือไม่ถูกทำอันนั้น ไม่คำนึง มันจะนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ตัวเองหรือคนอื่นหรือสังคมประเทศชาติไม่คำนึงอันนั้น นั่นแหละ เรียกว่า ไม่แต่ว่าดีแต่เราเอง แต่ไม่ถูกหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และผลของที่ว่าดีนั้น มันก็ให้ได้รับให้ ความทุกข์ความเดือดร้อน ถ้าหากว่าดีจริงๆนี่ มันจะไปเคลื่อนจาก ศีลธรรม ถ้าอยู่ในกรอบของศีล นับตั้งแต่ศีลห้าศีลแปด ศีล10 227ไป ถ้าหากว่าเคลื่อนจากนี้ไป เคลื่อนจากกรอบนี้ไปแล้ว นั่นแหละใครจะว่าดี มันก็ ดีตั้งแต่คำพูดดีตั้งแต่คำสมมุติโนว่าดีนั่นแหละ ถ้าอยู่ในกรอบของศีลห้านี้อย่างที่พวกเรา ได้สมาทานไปแล้วนี้ นั่นแหละ มันก็เรียกว่าเป็นผู้ทำดีที่ถูกต้อง ดีไม่มีโทษอันนี้ อย่างหลวงปู่มั่นท่าน คำสอนของหลวงปู่มั่นพวกเราทุกคนก็คงจะได้อ่าน ได้ยินได้ฟัง ว่าดีใดไม่มีโทษ ดีนั้นแหละชื่อว่าดีเลิศ นั่นแหละ ให้เราทำดี ที่มันไม่มีโทษ คือทำอยู่ในกรอบของศีล ของธรรม นี่แหละจึงว่ามันจะไม่ให้เกิด ความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ตัวของเราและสังคม นั่นแหละ ให้พากันทำความดีคือการรักษาศีล การให้ทาน อันนี้เป็นสิ่งดี ไม่มีโทษ นั่นแหละ วันนี้ ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านทั้งหลาย ที่ได้ อุตสาห์พยายาม และ มูลนิธิ บ้านอาลีอันนี้ก็ ส่งเสริมในการทางด้านปฏิบัติธรรม ทางด้านทำความดี ฉะนั้น การทำความดีนี่แหละ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่ สังคม หรือพระพุทธศาสนาแค่นั้น พระพุทธศาสนานี่ท่านไม่ต้องการอะไรหรอก ไม่ต้องการผลประโยชน์จาก บุคคลผู้ประพฤติดี แต่ว่าที่ เน้นให้สอนให้ทำความดีให้รักษาศีลให้ทานให้เจริญเมตตาภาวนานี้ ก็ด้วยความเมตตา ที่ห้ามพระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้นี้ ก็ด้วยความเมตตาของพระองค์ กรุณาของพระองค์ นี่แหละท่านเมตตามากๆเพราะเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย ที่ ทำในสิ่งที่มันไม่ดี ไม่รักษาศีลไม่ให้ทานไม่เจริญเมตตาภาวนา เหล่านี้ยังจะอวดตัวว่าเป็นคนดีอยู่ เหล่านี้แหละพระพุทธเจ้าจึงเป็นห่วง และครูบาอาจารย์ท่านจึงเป็นห่วงพวกเรา กลัวว่าการที่ล่วงละเมิดศีลการที่ไม่มีศีลการที่ไม่มีทาน ไม่มีภาวนาเหล่านั้นแหละ มันจะ พาให้เดือดร้อนวุ่นวาย พาให้ไป เกิดใน สถานที่ไม่ดี คติที่ไม่เหมาะสม ไปเป็นสัตว์นรก ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นเปรตเป็นผี เหล่านั้นล้วนแล้วแต่ บุคคลผู้ไม่มีศีลมีทาน มีภาวนาดังนั้น ถ้าทำอย่างเหมือนพวกเรานี้ เป็นผู้มีศีลมีทานมีภาวนาทุกๆคน <coughs> โลกอันนี้ ถึงแม้ไม่ประกาศตัวว่าเป็นคนดี มันก็มีคนความดีติด อยู่ใน ตัวของบุคคลคนนั้น นั่นแหละไม่ต้องไปประกาศหรอกว่าเราเป็นคนดี เราทำดี บางคนก็บอกตั้งแต่คนอื่น ให้เป็นคนดีให้มีศีลธรรม ไม่ดูตัวของ ตัวเองว่าเราเป็นคนดีหรือยัง เรามีศีลธรรมหรือยัง นั่นแหละ แต่ทุกวันนี้มันวุ่นวายเดือดร้อน มาหลายปีมาแล้วประเทศไทยของเรา ก็เพราะ ประเทศเหล่านี้ ประเทศไทยของเรานี่ มีตั้งแต่ว่าคนดีนั่นแหละ คนชั่วไม่มีในประเทศไทยมีแต่คนดีเต็มประเทศเลย แล้วก็มีตั้งแต่คนบอกให้กันทำความดี คนที่บอกก็ไม่ทำ ไม่รู้ความดีอีกเสียด้วยว่าทำยังไง มันจึงจะดี นี่ตั้งแต่ ทำ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติอันนั้นจึงจะว่าเป็นคนดีอันนั้นก็ไม่ได้นั่นแหละพูดไปเดี๋ยวมันยาว เดี๋ยวจะไม่ได้รับพร เอาตั้งใจรับพรนะ ก็พูดไปแล้ว มันมีปัญหามากๆในประเทศไทยนี่มันก็เลย เป็นเรื่องยาว นั่นละเราต้องเป็นผู้มีศีลมีทานมีภาวนานี่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่า มันก็เป็นธรรมดาหรอกถ้ามองไปดูไม่รู้ว่าโลกอันนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ ถ้ารู้ ถ้าผู้ที่จะปล่อยวางนะ ผู้ที่จะปล่อยวางไม่ไปยุ่งกับโลกอันนี้ มันเป็นของมันอยู่งี้มีทั้งสงบมีทั้งวุ่นวายมีทั้งเดือดร้อน มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งเจริญและมีทั้งเสื่อม มันครบบริบูรณ์สมบูรณ์โลกอันนี้ ฉะนั้นเราอยู่กับโลกที่สมบูรณ์ เราต้องทำสิ่งที่มันสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับตัวของพวกเรา การนี่แหละ วันนี้พวกเราได้มาทำบุญ แล้วก็ขอ ตั้งใจรับพรพรที่จะเกิดขึ้นมา กับพวกเราได้ก็อยู่ที่ตัวของพวกเราอีกเหมือนกัน อายุ พวกเราจะยืนนานได้ มีอายุมีแข็งแรง มีพละมีกำลังมีความสุข นี่แหละอย่างที่ว่ามานั่นแหละ สิ่งที่พระจะให้เกิดทุกข์อย่าไปทำ ไม่ใช่ว่า ท่านให้พรแล้วสุขขังพลัง มีสุขเนี่ยมีกำลัง เราจะมีขึ้นมาได้ โดยที่ท่านบอกนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวของพวกเรา เอาตั้งใจรับพรยะถา วาริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา โยวิวัจจันโต สัมบโรโควินัสสตุ อาเตภวัตวันดารายโยสุขีลิกายุโกภวะ อัมบิวานดนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ดันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดบลโดติโร วันนโดปฏิปานโด เมตาวิสุขังโสอนิกัจจติอายุดัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิปานโด เดกายโยยาสวะโหติ ยะโทปปัญญติติภวตุสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต